นางสาวนี่แล่นมานำนี่ อันหนูทองขาวนี่ ตุ้ยนุ้ยย้านถืกฮ้ายแล่นไปลี้อยู่ทางหลัง ไป ทางนั้นตุ้ยนุ้ยแอบอยู่หั่นน้อยตุ้ยนุ้ยคุบคออีก ปกติแล้วเจ้าเทาทองมันก็บ่ได้ย้านเจ้าตุ้ยนุ้ยเด้พี่น้อง เวลาถูกตุ้ยนุ้ยกวนดีๆเทาทองมันก็รำคาญอยู่ ก็อยากคุบ ก็อยากคุบคอคืนอยู่ลางเทื่อ โตมันเป็นตาฮักก็หน้าตาปะล่อยพี่น้อง นี่ คือกระรอกน้อยตัวนี้ เป็นตาฮักตาแพงหน้าตาเฮ็ดปะล่อยคือสาวส่ำน้อย ห้อยหัวกินอีกต่างหาก นั่งกินดีๆเด้อ ที่จริงเทาทองเพิ่นนิ่งเด้พี่น้องเป็นกระรอกที่บ่ค่อยอันนั้น อันนี้ตุ้ยนุ้ยขี้ดื้อมาท่านบ่โละมาก็สิแม่นไล่ฟัดเขาโลดพี่น้อง หวงอยู่หวงกินนะพี่น้อง ก็เลยวนเลยบัดนี้ สิได้หนีปะเจ้าแล้วแนวนี้ ถ้าพี่น้องย่างเลาะมึง ใหม่ก่อน สีสันกำลังงามพี่น้อง เสียดายแสงแดดออกบ่นั่น โอ้เสียงลมลานดัง ลมบูวือได้พี่น้อง ทั้งทะเล นี่แหละเป็นเสน่ห์ของ สวนสาธารณะแห่งนี้พี่น้องเป็นจุดจุดหนึ่ง ถ้าเกิด ลมแห้งก็เฮาก็อยู่ในสวน ถ้าเกิดลมบ่แห้งเขาก็จะก็ลงไปเล่นทางทะเล มันยังหลบลมดีลมได้ พอได้ย่างเลาะย่างเล่น เดี๋ยวต่อไปความสวยงามแบบนี้ก็จะจางหายไปเลยพี่น้อง เสน่ห์ของธรรมชาติในช่วงนี้ พอได้มีพอได้เบิ่งครับ สีสันของใบไม้ สะอ่อนความสวยงามเพิ่นพี่น้อง